โครงการลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษาต้านภัยยาเสพติดท่านผู้ว่าให้นโยบายคิดต่อยอดโครงการเพิ่มศักยภาพเยาวชนอาสารักษาดินแดนครับ เยาวชนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสได้ไปฝึกปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับในพื้นที่เยาวชนกลุ่มนี้ก็ยังอยู่กับเราแต่เขาเปลี่ยนบทบาทไป ผมให้ชุดอส ผมให้ชุดพรางผมให้ รองเท้าคอมแบทผมให้ให้เขามีความภูมิใจ
ธวัชชัยพลหาร หนึ่งในผู้ผ่านการอบรมลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษา ต้านภัยยาเสพติด ได้รับโอกาสเข้าทำงานด้านธุรการที่ศาลากลางจังหวัดนครพนม แต่ความภาคภูมิใจสูงสุด คือการทำงานด้านจิตอาสาในการป้องกันยาเสพติด นับเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนที่กำลังหลงผิด เพราะคุณเองก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันที่มีประโยชน์ต่อสังคมได้ต่อไป